ครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพอกันกันแล้วครับกับบ่าวแดกกับ
สอตุนตัวยิงเทียนครับ
ซอโขงซอกินเจียงครับมาแล้วครับ ลุยบ่
เดี๋ยว
มื้อนี้ไม่อยากกิน
ต้มขาหมูครับ
ต้มขาหมูต้มสุ่มย่างแซ่บ
ต้มส้มตาหมูครับ
แซ่บๆมื้อนี้
เจี๊ยบ
สิว่าอย่างเดียวสิว่าอย่างเมื่อกี้นี่
อ๋อ นั่น
อิหยัง
น้ำน้ำดาเติมน้ำดาครับ
น้ำยา โอ้น้ำยาเป็นยานจะบ่เอายานจะบ่ได้เติม
ตาตามน้ำไม่ต้องครับ
อืม
แล้วต้องเสีย
เรื่องท้องเสียว่าได้กินอยู่จังว่าไปเลยเอาขออนุญาตบาทคำเลยพี่น้องเด้อ ผมขอ น้ำน้ำยาล้างเทปจักบาทกับจักโบกกันพี่น้องเด้อ โอ้คือสั่นดอดแดดแถวโค้ง
มันหนาวอากาศฝนฝนไอ้ผมมีตก
แม่นบ่
ผมมีแดดไม่มีครับพี่น้อ้ง
โอ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะกินข้าวแซ่บ
ด้านดี
โอ้แน่นอนดีมากแล้วครับย่างดี เอาบ่
เอาหน่อยครับ
เอายังไง
ครับด้วยแต่เท่า
แจกข้าว
ครับ
เอาให้เราจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะกินข้าวแซ่บบ่ให้หลายเด้อ
ว่า
กินเพราะกินข้าวแซ่บเอา แต่ซ้ำนี่ละหน่อยๆละมันกินหลายโพดมันจะเมา อืมอืม เป็นไงคง
เจ้า
แก้ว <laughs> ยองแง่งหลายเพิ่นจะตื่นแต่ท่านนี่ก็ตื่นด้วยกัน
มาครับ ที่หนองดันครับต้มตาต้มน้ำต้มต้ม้ตาหมูครับ
โอ ย อืมสารคามนำมาต้องคือเอาเนาะ
แต่ตอนน้ำต้องครับตอนเช้า
เดี๋ยวท้องเสีย
ไม่มีอากาศไม่ดีฝนตกครับมีฝนตก
ลุย
ด้วย
บาดนี้
ด้านดี
มาบาดนี้ รึบเข่าเอื้อนพี่น้องมา
มาพี่น้องน้ำตาพี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับบ่าวขงกับเสียแดด อืมต้มส้มสดน้ำแก้วมีอันเดียวเด้อคง
ครับว่าไปนั้น
เคี่ยงกันบ่ยับไม่ก็ได้เด้อ
มาเชิญนะมาเชิญ
ประเดี๋ยวนี้ดอกแก้ว คิดอยากไหม
โอ้เอาต้องมากเลยวะ
อืม ของก็ดี
ครับ อืม
อืม พี่น้องเอ้ย ขายังไง โอ้หยิบแก้วก็ได้เด้อโอ้ อืม
หมูเนี่ยหมูมันดิน
อืม
อืม
โอ้ เขาท่าตัวละโคง
ครับ
ครับเนี่ยเลยเจ้ากินให้เบิดนี่ อืม อืม อืม
มีไว้ออกครับนี่
หืม
ไว้ออก
หวยออกอืม
ครับ
ได้เลยอ่ะ
หนึ่งเก้าหกครับนอน
อืม เดี๋ยวคงบอกเลขเลยพี่น้องเด้อ
มันอันมันนะวันนี้โมโหมันอันแน่ๆละ
อืม อัน บุว่าอัน อืมสมบ่ดีเนาะ
ครับดำ อืม เจ็บ
แซ่บบ่
จับครับ
ลุย น้ำก็
ฟ้าว่าเปิดโอ้ยหน้าเบื่อฝนนี่ดี วันมันยื่นบึมบัมบึมบัมฟ้ายำจะมาตก
บ่เบิดดอกเอานี่ไปมันหมาไป
แม่นครับ
กินมันแซ่บๆไปเลยห้อง
อืม
อืมเที่ยงบักลากันยับมาไกลๆจำก็ยังพอยังนี่จังซี่จังซี่บุ้ยไปเลย อืม มันต้องกับข้าวเจ้าบ่ฮะมันจังสิเข้ากันคือจังได
เหนียวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่
เหนียว
อืม ย่างดี
อืม
แก้ว อืม บ่มีผักเลยพี่น้องมื้อนี้เด้อ
จุ่มน้ำตาหมูไม่ผักครับ
กินจังซี่เลยเฮาเพียวๆไปเลย
ไม่ครับนี่ปาก ปากเบื้องจากไหมขาดไหม
อืม อืม อืม
ขาดไหม
อืมอืม
อ่ะเบื้อง
อืม
ไม่ไว้มันไม่ว่าตันไว้ครับมีดีดี
อืมเดี๋ยวสิจัดให้ดอกแม่อืม
ครับ เดี๋ยว
อืม
ตื้นตับตับไต
อืมรีบไปก่อนครับ
ไอ้ครับพี่นอนตัวตัวต่อไปครับ
อืม
ตามมาเจ็บดี ตับตับไตตัวดิน ตาจินมาปลายเนื้อพี่นอน ตับตับไตตับตับดิงจะติดตามเบ้าเดี๋ยวที่ในจิมจิบนะครับ
อืม อืม
เอ้ยห้ามจิ้มห้ามปลาตันนะที่หน่อยเทียดด้วยเช่นไหมทุนดาวครับห้ามจิ้มตัน ห้ามปลาตันครับห้ามตันครับทุนไทยตันครับพี่นอน
อืม อืม
ครับที่มาครับกินน้ำตันครับ
อืมโอเคโอเค แล้วสิแปลฟังแต่บัดพี่น้อง ฮักกันแบ่งกันอย่าติมอย่าป่าระหว่างเสียเลยพี่น้องเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งคือเก่านั่นล่ะเพิ่นอยากบอกผมให้เพิ่นบอกเลยตัวมือต่อไปนี่เพิ่นจะได้คล่องเพิ่นจะได้เก่งกล้ามา เพิ่นจัดการเลยครับ ผมจะเฮ็ดแต่สิ่งดีๆแหละมาสู่เพิ่นกิน รับรองได้ครับ แล้วอ้วนแท้อยู่กับผม
มันเป็นไก่ซื้อ
หือ
มันเป็นไก่ซื้อ
อืม เป็นใคร มันเป็นอย่างขาจอกมันบ่เนี่ย
ตาหนามันทำตาหลัง
แม่นบ่
แม่นตอนแซ่บเลย
อืม เจ้าเขาว่า
เจ้าตัวไม่แซ่บ
บ่
ส่วนเบื่อมันแซ่บมันไม่ก็ดี
อืม
ทำไมมันกินมาอะไรมันเบื่อออกมือ
อืม
ตรงไหนเฮ็ดเฮ็ดนี่เริ่มบอกแล้วเฮ็ด
อืม
เฮ็ดเริ่มบอกแล้ว
บ่
แบบมันมันมันตื่นดีนะ แต่แกนน้ำไหลกว่าเล่นปลา มันไม่ไปแล้ว
แต่น้ำ
ไม่อันสองกันนึง
เอาเอาเอา ข่อยบ่มักกินเห็ดว่าข่อยข่อยบ่ข่อยก็
ตอนตอนน้ำหมูหันเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถามคลิปที่
ถาม เค เอฟ ซี
ตามที่คลิปที่มันเอามันมาจากไหนหมูน้อย
บ่อืม
อืม
อืมบักพริกเด้อ
ครับ
จะมักย่องเด้อ
ครับ นั่งกินเจีย
อืม อืม ไปมันเบิดก็ทิ่มไปกระดูกจะไปเห็นกระดอกกระเดียดอะไรเนื้อบ่อึดบ่อยาก มันกินทั้งกระดูกเอ้าจะคือจะเหียมือได้อยู่นี่คง มันเป็นไง บ่ถึงเราว่ะ
บ่
บ่
บ่เสียบ
บ่ได้ให้เพิ่นได้ไปน้องเด้อ ผู้ใดก็ว่าแต่ผมให้เพิ่นผมบ่ได้ให้เลยครับผมบอกสิ
ไม่ให้ครับไม่ให้
แต่ตายผม
ผมตดเลยผมเห็นเต็มมาผมรวมมาบ้านนั่นบ่ ที่แรกไหมนี่เรามาร้านเต้า
นะ อืม
ตามนี้มือเต้าร้านเลย
อย่างผมฟังผมบ่รู้เรื่องกันนะพี่น้อง
ที่แรกผมร้านเต้า
เพราะว่าที่แรกผมเพิ่นย่านผม
ว่าที่หนองเต้าร้านมากินมาหาไอ้
เราย่านผมแต่เก่าผมมาเป็นเขยเขาครับอยู่นี่
มา มาหาไอ้ก็ตู้ร้านร้านใต้เต้านะร้านเต้า
อืม
ร้านว่าบ้านนี่นี่กินตุนเทื่อยังขึ้นตับเป้าแดดร้านเนี่ย
อืม อืม
ไอ้จังเนี่ย ในร้านนี่
แต่เก่าเพิ่นย่านผมเอ้า
แจ๋ว
อือหืออย่างงง
กูอ่อน
อืมกระดูก โอ้น้ำส้มก็พอดีเนาะ
ครับ
อืมกระดูกวันนี้ดีป่ะ
อืม
เขาไปไปเขาอะไรบ่
ครับ
อืมอืม กินให้แซ่บกินให้อิ่มให้เต็มห้อง
ครับว่าขอโทษครับ
อืม ตอนนี้ตอนนี้
เจ็บมือมัน
ตอนนี้เป็นจะแซ่บนี่มีแต่เนื้อนี่เอา
ครับ ครับ
อืมเอาไป มาได้ไหนเป็นพี่น้องเห็นบ่นี่ กินให้เบิดนี่ล่ะ น้ำกันสมพอดีไหมครับว่า สมยำไหม
อืม
อืม
ด้านดี
เอา
มันแซ่บ
จะย่างดีดูไรไหมขอตื่น
มันแซ่บไหม
อืม คลิปเนี่ยอากินยังล่ะเฮา
ครับ
อยากกินยังมาบอกเด้อ
บอก
เราจะให้
คุณบอกเจ็บจี้เหรอ วันจันเบอร์ใต้ใต้จิบเบอร์ครับไม่เบอร์เลยเบอร์ผมตามที่เบอร์จำไม่ได้
จักเบอร์ก็
ผมจำตามที่เบอร์มือถือ
อืม
ศูนย์หก
อืมโหหยัง
ทำไมวะ ตัวรถนั้น
<laughs>
ใต้คลิปครับพี่น้องไม่เบิ้ลเอาครับแค่ในคลิป
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อใต้คอมเมนต์แม่ว่างสิ
มันเนาะบางวิ
ใต้คอมเมนต์ของข่อยน่ะ
ของ เบาอยากครับ
มันอยากโทรมาคุยกันมาพูดจากันก็บอกคนไปทั้งสามตัว
มาตุ้ยมาตุ้ยกันครับไปยินทัน อาทิตย์นึง ตัดพื้นได้หายเยอะเมือง นอนกินเต่าแทบเลย
อืม คักเว้ยคง
ครับ
พอ มันหลายอยู่เล่ม กินแซ่บๆจอน กัดออกก็ยังในหนังกินได้พวดพลาดเอ้ยพวกเรา
อืม
อืม เฮ้ย
บา
ยัง ไปนั่นน่ะ
บาคอ บาคอ
ซื้อไว้จะต้มบ่
ไอ้เหี้ย
กินวันหนึ่งวันเดียวน้ำไปเอาแล้ว มันปลาดุกปะเนาะปลาดุกเนี่ยข่อยบ่กิน
นั่นเหรอก็แข็ง
ปลาหยังก็บ่บอกว่ะ บอกว่าปลาหยัง
บ้าบ้า
ปลาหยังวะ
โอ้ปลาตัวปลานิ่นว้าวว้าว
อืม อืม
เมื่อวานอะไรใจอืม
เดี๋ยว ไม่บอก
แม่บ้าน
มันไปไกลแล้ว เดี๋ยวนั่นไปซื้อเอา
ตันบ่
จังหวะบ้าน บ่ยากหรอกบ่ยากหรอกอย่าไปคิดมาก
ไม่มาหากินไหม
อืม
มันบายเรียน
แม่น
อืม ก็แซ่บวะ
อืมแซ่บอีหลีผม
แซ่บครับแซ่บ
เบิด
ครับ
ข้าวข่อยสิบ่ติบล่ะ พอกินบ่
โอ้ยเดี๋ยว
บ่
ฉันงานจับเจ้าหน่อย
อืมอืม
<coughs> ไม่
เพิ่นเพิ่นวางซั่นล่ะพวก เอฟ ซี ว่าให้กินข้าวน้อยๆแต่ว่ากินให้มันเบิดซั่น
ครับ ครับตับได้ตับเต่าน้อยเดียว
มันบ่แม่นแล้วข่อย มักกินข้าวเนาะ อืมน้ำเพิ่นน้ำก็พอดีพอดีครับ อืม เอฟ ซี เพิ่นนึงบอกว่าให้กินให้ทันข่อยแหน่เจ้า อืมเอาเข้าไปกินเบิดอืม
ครับ
ตอนนี้
นะเดี๋ยวบัง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับให้ครับ
อืม
บังมันเปื้อน
ปากมันเปื้อน เข้าไปกินแซ่บๆมันไงเข้าไปมันไง
กินแล้วครับ
ไม่ได้ยัง
นั่นที่ไปแห้ง
ไปยัง
เขาต้มบะฮุงแล้ววันต้มกิน บะฮุงอ่อนมันล่มตัดหนุนน้ำมันตัดออกด้วยวัน
บ่ฮู้วัน
ครับมันล่มลง
มันล่ม
มันเบา
ลมลมมัน
ครับ
ลมมันพัดลมมันเป่า
มันมันในหากไอ้ หากหากแก้วออกขึ้นเลยเลื่อนขึ้นเลยตัดออกขึ้น
อืม อืมอืมอืม
ดาใต้เงี้ยแบบไปถิ่มเลยวันนั่นนั่น
อืม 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 อันนี้ตอนน้องข่อยตอนเจ้าเจ้ารับผิดชอบด้วยข่อยอิ่มแล้วข่อยสิเอาตอนนี้
ครับ ครับ
เจ้าตอนนี้นำ โอ้มันกินเบิดไว้มันมา จุมือกินบ่เบิดจักเทื่อ
ครับ
อิ่มหน่อยตัวเนาะคนเฮา
ครับ
เนื้อตอนนี้แม่คง จะแซ่บจ้ะ อืม
เนี่ย เอาไว้ตามหมูอ่ะ
อืม
แล้วต้มมันใส่ตามหมูใส่เสามันเลี้ยงนั่น เลี้ยงพอเลยกินไป ตามหมูไหม
อืม ความบ่รู้เรื่อง
เต่าตาหมูหนา
โอ้ข้าวขาหมู
ครับเอาต้องกินตาโอ่งยังไงเอาต้มไม่เบื่อเอาหั่นหั่นหั่น
อืม
ขายบาทนั่นน่ะ ตลาดไอ้หนังบานน่ะเทียบร้านเดียวน่ะแต่มันไทย
บ่ อืม
มันเบิ่นสองเลย
เบิ้ลสอง
ครับ
อืมแน่นอนเหรอวะมาตรฐาน ว่าละเขาค่อย กินเบิดนี่เฮา
ครับ
อืม ถ้าเราไปกินเรื่องบุญก็สิได้เบิกอยู่เลยค่อยว่า
เนี่ย
ฝนมันมาตัว
เนี่ยฝนมันมาตวนนะพี่น้อง
อืม
หน้าฝนทุกวันแหละ
หาฝนนะบ่
หน้าฝน หนึ่งสองสาม
เพิ่นเพิ่นว่าพายุ
หน้าฝนเลย
อืม ลุยมันเบิด อิ่มบ่
อิ่ม
บ่ ขั้นตอนหนึ่ง คักเลยไปโค้ง ก็พอกินอยู่ตัวละเนาะบ่ได้กินตั้งแต่เลย ครั้งแรกเด้ที่เฮ็ดคลิปตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา
ครับ
กินอันยำแนวนี้เห็นเขากินก็เป็นแต่แซ่บแท้เพิ่นกินไหม อืม พูดถึงว่า <coughs> เขามาซื้อเขาเขาก็เสียเปรียบเลยมันมีแต่ดูก
แม่นครับ ตั้นตั้นตั้นนี่จนตก
อันซื้อเนื้อดีกว่า
นะครับนะครับน้องไม่อิ่มครับ
บ้านนี้บ่
แม่น
ไปกินเลย เบิ่ง
แล้วไปเจอเขาถามไม่ไม่ได้
อืม
แล้วเราตั้งแต่นั้นเรียบร้อยใช้เปรียบ มาเมาเติบ มา
อืม ไปพูดเลยก่อน
เมาเติบ
<laughs>
มันมันไม่
บ้ายัง
นั่ง
เดี๋ยวกินอ้วนบ้ายังก่อน
เมาเติบ
อืมบ้าวเกือบบ้าวเกือบได้ไปหน่องเรื่อง
ฉันมา
เพิ่นเฮ็ด YouTube เพื่อกัน
ฉันมาบ้าน
อืม
ขายหมู
บ้าวเกือบ Channel แหละช่องเพิ่นพี่น้อง เพิ่นขาหมูเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหมู อุดหนุนกันพี่น้อง ลูกในร้านลูกในบ้านร้านในสวนนี่แหละพี่น้องบ้าวเกือบ อือข่อยพอแล้วข่อยอิ่ม
นะอีกต้นเดียว
กินเลยเจ้า เสร็จมือก่อนปะ เอาเลย ยกกันเจ้าเลย อืมคักดีว่ะคง
ก็มีไหมครับพี่น้อง ไม่เสียแล้วเดี๋ยวน้ำ
ตัวนั้นต้องค้ำกันนะ
อืม
โอ้คัก ก็กินนั่งกันถาเจ้า โอ้ยคัก ย่างดี
แก้ว
อืม โอ้เบิดเบิดมาเลย
เดี๋ยวน้ำไม่แล้ว
อืมขอถาเจ้าได้ เอฟซีเบิ่งกระถาเบิ่งเจ้าอยู่ <coughs> โอ้อิ่มเนาะ อืมเอี่ยมเอือกๆเลยว่ะ โอ้เบิดเลยว่ะมึงนะ กระดูกพี่น้อง <laughs> กินกินซื้อมากินมาอยากกินกันนี่แหละ กินให้อิ่มให้เต็ม กินดีไม่อยู่ดีมีแห้งมันก็
ครับ
มันก็
ไป
มันบ่ตายเท่านั้นล่ะ
อืม ยังมีเหรอ
อืม
ครับ
กินน้ำกินในยังได้น้ำเจ้าอยู่ไสล่ะ
อืม
บ่ อืม เลย
นั่นกดไม่แล้ว
ก็มาหลายแท่น้ำไหม
ยังเอาไม่ง่ายนาเกีย
อืมมันน่าเกลียดมันโอ้มันหูจะเข้มมันน่าเกลียดเลย เอากินก่อนบ่ฟ้าวดอก อืม
มึงต้องไปรับหา จะไปบนหมู
ไปเบิ่งหมู อืมอืมโอ้โอ้ มาเอ้ยอ่าเลยอืมเป็นไงอิ่มบ่
เยี่ยมแบบนี้
อิ่มเปียเลยพี่น้อง
โอเคครับนะ
โอเคเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีได้อพี่น้องเด้อหันกิริยาท่าทางของพวกผมบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ บางครั้งพวกผมก็เว้าบ่รู้เรื่องผมก็ฟังเพิ่นก็บ่รู้เรื่องก็ค่อยๆฟังเอาได้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังสิเว้าของนั่นล่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้อมื้อที่ยังสู้กินก็ถ้าเบิ่งได้อพี่น้องเด้ออ้าวครับสวัสดีครับ
ครับ อ๋ออิ่ม